นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานในการเปิดงานรักชุมพร เที่ยวชุมพร ณ จุดชมจันทร์ แอท เนินทรายงาม บริเวณเนินทรายงาม อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร ภายใต้โครงการพัฒนาเนินทรายงาม ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศตามเส้นทางการท่องเที่ยว โดยมีนายทวีศักดิ์ วานิชเจริญ อธิบดีกรมการท่องเที่ยว นายกองเอกพุทธ กฤษคงพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชุมพร หัวหน้าส่วนราชการ และหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ประชาชนชาวชุมพรเข้าร่วมงาน ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา กล่าวว่าการพัฒนาเนินทรายงาม ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศตามเส้นทางการท่องเที่ยว เป็นโครงการนำร่องพื้นที่จังหวัดชุมพร และกรมการท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ได้ริเริ่มเพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศตามเส้นทางการท่องเที่ยว รองรับการท่องเที่ยววิถีใหม่ บนเส้นทางเลียบชายฝั่งทะเลอ่าวไทย ซึ่งเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวสำคัญ ในเขตการพัฒนาการท่องเที่ยวฝั่งทะเลตะวันตก เป็นการพัฒนายกระดับคุณภาพแหล่งท่องเที่ยว ที่เป็นเอกลักษณ์ประจำถิ่น เพื่อเป็นจุดแวะพักของนักท่องเที่ยว เป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ประชาชน และผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดชุมพร และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และนับเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการส่งเสริมการท่องเที่ยว ในเขตพัฒนาการท่องเที่ยวฝั่งทะเลตะวันตก ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีคุณภาพระดับโลกอย่างยั่งยืน